ใช่
เรื่องเรา
ที่โพสต์เนาะออกมาปกป้องตัวเอง
ล่าสุด ไม่จบไม่สิ้น
ค่ะกะใกล้จะจบแล้วค่ะ
เออทำไมจู่ๆเราถึงแบบเออตัดสินใจโพสต์
<laughs> ต้อง มันต้องจบได้แล้วค่ะทุกคนมันต้องจบได้แล้วค่ะ ก็คือวันนั้นเนี่ยตอนเช้ามากตื่นมาก็คือรู้สึกแบบ รู้สึก <sighs> อย่างทุกคน
ไม่จบ
อ่ารู้สึกแบบ
คือถอนหายใจยาวใช่ไหมใหม่
<sighs> ยาวค่ะ ก็รู้สึกแบบ <sighs> นิดนึงแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะข้ามผ่านเรื่องนี้ไปด้วยด้วยการที่เรารู้สึกว่าเราได้ออกมาพูดปกป้องตัวเองบ้าง ปกติก็จะเป็นคนที่นิ่งเฉยแบบว่านิ่งแล้วก็จะแบบให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออก่อนที่จะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ขอพิสูจน์ตัวเองนิดนึงก็แล้วกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะคือเราไม่เคยติดค้างหรืออะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่โพสต์ไปใน ไอ จี เลยว่าแบบขออนุญาตนิดนึงนะคะ
อ่า
ขอแบบขอใหม่ได้ได้พูดอะไรบ้าง เพราะว่าเราก็แบบ
เงียบมาตลอด
เออเราก็อยู่อยู่มานานแล้วเราขอแบบปกป้องตัวเองแล้วก็โอเคค่ะ พอปกป้องตัวเองเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำงานแล้วก็ลุยกับชีวิตต่อไป แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ก็เราขอนิดนึง
พอเราโพสต์ไปแล้วมันโล่งเลยไหมคะ
เออ feedback feedback มันมันมันทำให้เราสบายขึ้นไหม
สบายมากตัวเองสบายใจแบบสบายใจเลยค่ะแบบเออใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ละเราได้ออกมา อย่างน้อยสักนิดนึงที่ได้พูดในมุมของเราที่ไม่ไปไม่ไปกระทบกระเทือนใครเลยนะคะ แบบพูดในมุมของเราเนี่ยแหละ แล้วก็อยู่ในในมุมของเราเรารู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้วก็ ก็โพสเสร็จแล้วก็โอเคเรียบร้อย
แรง support มันก็เข้ามาเยอะมากหลังจากที่ใหม่โพสต์ใหม่มันได้ตัดได้ติดตามได้เข้าไปอ่าน
อืมอืม
เสียง
ได้
ต่างๆไหม
แตกไหมใหม่แบบบางคนก็ยัง
มันก็มีสองฝ่ายไง
เนาะ ยังยังแบบไม่ไม่ move on จากเรื่องที่เราออกมาพูดอะ
สักสักร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะมีสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาพิมพ์แล้วก็พิมพ์แบบไม่รู้เรื่องอยู่ดี
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ได้ใหม่อ่านไหมคะ
ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะดาวิก็คือเหมือนแบบว่าโอเคค่ะไม่เป็นไรเราเราเขาเรียกว่าเราเปลี่ยนใจใครไม่ได้แล้วเราไปบังคับความรู้สึกใครไม่ได้ดังนั้นก็ปล่อยปล่อยไปแต่ว่าสิ่งที่เราโฟกัสจริงๆก็คือคนที่อยู่รอบข้างเราอย่างเพื่อนเราพี่เราคนรู้จักเรารอบๆเราที่รู้จริงๆว่าเราเป็นยังไงเขาก็แบบเข้ามาให้กำลังใจโทรมาแบบอยู่เคียงข้างเราอะไรเงี้ยไม่ปล่อยให้เราอยู่คนเดียวรู้สึกขอบคุณมากขอบคุณจริงๆค่ะแบบใหม่เห็นทุกคนเลยนะแล้วใหม่ก็จะไม่ลืมเลยว่าวันที่แบบใหม่พลาดเนี่ยมีใครอยู่ข้างๆใหม่บ้าง
ว่ามันคืออะไร
เดี๋ยว
ใหม่ใหม่จะจำหมดเลยแล้วก็แบบดีใจมากที่ที่แบบเออทุกคนน่ารักกับเราจริงๆ
คนที่อยู่ข้างๆเรา support ตลอดคือคุณเต๋อ
อ่าใช่คุณเต๋อวันนั้น้วันนั้นได้ได้ฟังสัมภาษณ์พี่เต๋อไหม
โอ แน่นอน
พี่เต๋อออกมาปกป้องเรา
สุดๆไม่เคยเห็นเวอร์ชันนี้เลย
เออ พอเห็นใหม่แชร์ในลงใน
อ่า
story ด้วยเนาะ
อืมพี่ๆเคยเห็นคุณลุงเวอร์ชันนี้ไหม
ที่ที่ เออ
เปลี่ยนแนว
ตกใจเหมือนกันค่ะก็ก็คือเขาเป็นคนที่รับฟังรับฟัง
ปัญหา
ใหม่มาตั้งแต่แบบ
คือรับรู้มานั่นแหละ
ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องมีความสุขความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็คือคนที่รับฟังมาโดยตลอดซึ่งเราเองก็แบบ ปรึกษาเขาตลอด แล้วก็เวลาเขามีเรื่องไม่สบายใจแล้วเขาก็มาปรึกษาเราเหมือนกัน เราก็จะแบบแชร์กันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นหมดนี้ก็คือซึ้งเลยไหมคะแม่
ซึ้งประทับใจ <laughs> มันก็เหมือนมีคนออกมาปกป้องเราอะค่ะ เวลาแบบเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนเวลามีใครแบบเหมือนเพื่อนเราโทรมาอย่างเงี้ย สมมุติว่าแบบพอเราโพสไอจีไปอย่างเงี้ย คุณมิวโทรมาคนแรกเงี้ย
อ่า support เลยว่า
ใช่ใช่ก็แบบร้องไห้โชว์มิวเลยก็
เหมือนเราไม่ได้ตัวคนเดียวเนาะ
แบบเออคือเราแบบคือเวลาเราเศร้าอะเราเป็นคนเก็บใช่ไหมคะเราเก็บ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 แต่เวลามีคนมาแตะไหล่เราสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
มัน
คือมันกำลังมาแต่แตะปุ๊บมาเลย
มันก็จะ มันก็มาเลยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออแบบวันที่เนี่ยวันเนี้ยเป็นวันที่เรารู้สึกแบบดีใจที่คนรอบข้างเรา นอกจากเขาจะแบบไม่ทิ้งเราไปไหนอะเขายังเข้าใจเรามากขึ้น อืมใช่ค่ะ
แต่มันก็ไม่วายพี่เต๋อ
แต่มันก็มีกระแสตีกลับพี่เต๋อโดนดราม่าเหมือนกัน
ก็แต่ก็โดนดราม่ารวบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าทำอย่าว่าเต๋อนะ <laughs> อย่าว่าพี่เต๋อนะ
เออปกป้องกลับ
เออ แต่ก็ค่อนข้างโดนดราม่ามาถล่มอะไรอย่างงี้
ค่ะ นิดนึงหนูเห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่เหมือนกันคนที่แบบคนที่ที่คิดคิดต่าง
คิดตัง
ค่ะ
คิดในแง่ลบอะไรเงี้ยก็เห็นอยู่ค่ะ
ได้คุยกับลุงไหม
เออได้คุยหลังจากที่แบบแกแถลง
แบบมันมีกระแสมา
หมายว่าเขาไม่มีเวลาดูอะค่ะ เพราะว่าเขาถ่ายซีรีส์อยู่ตอนเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบทำงานหนักมาก เขียนบทอยู่หลายเรื่องด้วย เขาคงแบบ
ไม่มีเวลาเสพคอมเมนต์
เราว่าเราเนี่ยแหละตัวเสพเลย แต่เขาอะไม่เสพเลยค่ะ ใช่เขาหมายว่าเขาเวลาสิ่งที่เขาพูดอะมันเป็นอะไรที่ในเชิงของผู้ใหญ่พูดอะค่ะแล้วก็แบบมันมีเหตุและผลของมันนะอืมคนที่แบบโต้แย้งหรือคอมเมนต์อะไรก็คงต้องได้แต่ปล่อยผ่านค่ะ
อืม อืม
ก็
แต่ดาวิก็งานเข้าช่วงนี้ตลอดเนาะเกือบทุกเรื่องจะทำอะไรปิดตัว
ใช่
ขยับ
ใช่
ก็จะมีแต่ดราม่า
ตัวไม่ได้เรียกว่าขยับตัวไม่ได้
ใช่ ทำไงดี
เกิดเป็นดาวิก็เป็นอะไรที่ทำอะไรก็ผิด
เนี่ยเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปแล้วก็จะเป็นดราม่าแล้ว
ทำไงดี
เออเออเออมันเกี่ยว
เออ
ทำไมทุกคนขำ
เออมันเกี่ยวกับปีชงปีชงอะไรหรือเปล่า
เขาบอกไม่ชงด้วยนะ
ไม่ชง
ไม่
ไม่
อืม
ชอบ
ชง
เดี๋ยวรอรอดูมีชงนะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อันนี้ไม่ชง
นี่ขนาดไม่ชง
ขนาดไม่ชง
นี่ขนาดไม่ชงนะเข้มเชียว
เออ รู้สึกยังไง
แต่ไม่มีใครหมายถึงว่าไม่มีไม่มีคนแบบรอบตัวหรือหมอดูอะไรทักใช่ไหมว่ามัน
เออเป็นช่วงจังหวะ
ช่วงจังหวะอะไรหรือเปล่าของชีวิต
ก็ใหม่เคยบอกแล้วใหม่ดูดวงแล้วต้นปีไม่มีใครทักเรื่องนี้เลย
อ่
เออ
ใช่ค่ะ
า
คือที่จริงแล้วไม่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 ได้คิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องดวงเรื่องอะไรเลยค่ะ ก็เกี่ยวกับว่าเป็นเรื่องของเวลามากกว่า แล้วก็เรื่องเวลาแบบเวลาเราพลาดอะไรเงี้ยหรือเวลาเรามีความสุขมากๆ
จังหวะ
มันจะมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามา ก็คงเป็นเรื่องปกติค่ะ ก็ก็แค่ดูดูกันไปแล้วก็ดูว่าแข็งแรงแล้วก็เดินหน้าทำงานต่อไปค่ะ ก็ยังมีละครที่ on air ด้วยค่ะ
ซึ่งออนเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆแต่ก่อนจะไปหลายๆคนคอมเมนต์ว่าเป็นใหม่ดาวิกาทำอะไรก็ผิดรู้สึกยังไงกับคำพูดนี้บ้าง
ใช่ค่ะ ไม่จริง
เออ
ไม่จริง
เออ
มีถูกก็เยอะ
เออ
ถูกเป็นร้อยผิดหนึ่งนี่คือไม่ไม่ไม่นับ
อ่า
เออ
ขอเถียงเลยเนาะคำเนี้ยเนาะ
คือเรารู้สึกว่า ไม่ผิดหรอกเราไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะมันไม่ไม่โหเวอร์
ไม่น้อย
เวอร์
ไม่น้อย
เอาทุกเออตอนนี้
ไม่น้อย
รู้สึกปรับตัวเองได้ได้เยอะไหม
เข้มแข็งมากเลยค่ะ ตอนนี้เข้มแข็งมากแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ได้โพสต์ปกป้องตัวเองไปก็คือปลดล็อกเลยว่าแบบว่าโอเค
อ่า
เราก็ได้บอกไปแล้วว่า สิ่งที่เราอยากจะพูดมีไปหมดแล้วอะค่ะ ก็ปลดล็อกมากๆค่ะ
แล้วเลือกเสพสื่อตอนนี้ยังยังยังเลือกอยู่ไหมแบบ
ตกลง ก็เสพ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 อยู่ค่ะเสพแต่เข้มแข็งมากแล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าแบบ
ที่ที่ใหม่เคยบอกไว้ เสพสื่อ
รู้สึกเสพแบบเข้มแข็ง
พูดให้สุด
เสพแบบเข้มแข็งเสพแบบมีสติ แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าโอ้พอเห็นอันนี้อืมอืม
อ่า
มีภูมิต้านทานแล้วเนาะมีภูมิต้านทาน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบอันเนี้ยเราเห็นไม่ได้เราเราเห็นอันเนี้ยไม่ควร เพราะว่าจิตจะตกแล้วก็เอาออกดีกว่าออกไปจากชีวิตไม่มองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไม่มีใครเตือนใหม่หรอแบบว่าไม่ต้องเสพแล้วแล้วจะเสพไปมันก็จะแบบเออ
เยอะเลยค่ะ มีกระชากมือถือออกจากมือก็มีค่ะ
อ่าที่แม่เราแม่เรา
ก็คือแม่เรานั่นแหละเนาะ
คุณนักข่าวคนนั้น
แล้วแล้วแม่ยังกระชากอยู่ไหมทุกวันนี้เออถ้าเราเห็นถ้าเห็นปฏิกิริยาเราก็คือเขารู้เลยใช่ไหม
กระชากค่ะ กระชากค่ะกระชากค่ะ คือทุกคนรอบตัวใหม่รู้ว่าใหม่แบบ อันเนี้ยเนี่ยแค่ขนาดตอนเนี้ยใหม่ยังไม่รู้เลยใหม่ควรจะเรียกตัวเองว่าใหม่หรือดาวินะ
อ่า
อ้าว อ่ะเราไหนๆเราก็เปิดแล้วแต่คนก็บอกว่าเออไม่ควรเรียกใหม่ว่าอะไรเราจะให้พวกพี่เรียกว่าอะไรดี
เออเราเอาสบายใจเราเลย
คือใหม่ก็ไม่รู้อะเรียกคนคนนั้นที่มีปัญหามาถามซิคือใหม่
เออ
เรียกเรียกอะไรไปก็
<laughs>
ใหม่ก็ไม่รู้คือเอาจริง
ยังเป็นมันเป็นเรื่องอยู่
ๆ บอกว่าเป็นคนที่ไม่ได้เข้มแข็งมากค่ะ อะไรก็เขวได้อะดังนั้นแบบว่าเออใจเย็นใจเย็นนะทุกคนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอทีละเรื่อง
ขอทีละเรื่อง ขอทีละเรื่อง
แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนเรียนรู้ที่จะปรับใจกับเรื่องต่างๆที่มันเข้ามาแล้วใช่ไหมคะพวกคอมเมนต์อะไรต่าง
อืม ก็ใหม่ดาวีเนี่ยค่ะ ก็เรียนรู้มาเยอะมากค่ะ
เอาให้ครบเลยนามสกุลด้วยเนี่ย
ใจใจดีกับน้องใหม่หน่อยเนาะ
เรียกสองชื่อไปเลยแล้วกันนะชื่อหนูไหนๆก็เป็นชื่อตัวเองแล้วนะคะ ก็คือ
ไม่มันมันมีคอมเมนต์ไหนที่จี๊ดหัวใจไหมคะที่แบบอ่านเจอแล้วแบบรู้สึกแบบเจ็บปวดมากอะไรมีไหมคะ
มีสิ มี
คอมเมนต์คอมเมนต์นั้นบอกว่าอะไรคะ
อะไรดีอ่ะ
สื่อไม่ได้หรอมันรุนแรง
มีอย่างเช่นบอกว่า สวยเกินไป
อ๋อ เขาชมหรือเปล่าวันเนี้ย
สวยเกินไป
เออ
อืม
อันนี้ชม
รักหรือร้าย
เออ
เออ
ช่วยช่วยใจดีกับน้องใหม่หน่อยเนาะ
รักหรือร้ายอย่างเงี้ยมาแบบโอ้โหจี๊ดมากเลย
เออ
ค่ะ แล้วก็พูดต่อด้วยนะว่าช่องวันสามสิบเอ็ดสองทุ่มครึ่ง
เอาไม่มาค่ะไม่ต้องพูดชื่อค่ะ
ไม่มาด้วยวันนี้
ไม่มา
ฝากพี่ๆส่งเทปไปถามด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เขาดูอะไรอยู่
ทำไมไม่มา
ถ้าใหม่เราคิดไหมอะเพราะใหม่โดนอย่างนั้นเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์นะคิดจะฟ้องร้องหรือแบบจัดการกับพวกนี้สักทีไหม
เคยเคยเจอเคยเจอหนักกว่านี้มาด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งมรสุมชีวิตที่แบบเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้ได้โตขึ้นไปอีกค่ะเอ่อคิดจะฟ้องไหม
อืม
คิดจะฟ้องไหมหรอ มีคนแนะนำเยอะมากค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ตอนนี้ยังไม่ทำอะไร
นิ่งไว้ก่อน
เออแต่แต่เส้นของความรับไหวมันจะอยู่ที่ตรงไหนหมายถึงว่า
แต่ตอนไหนไม่รู้
รุนแรงของคอมเมนต์ต่าง
<laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่ทำ
สำหรับเรื่องนี้คิดว่ามันยังรุนแรงไหมสำหรับเรา
ฮะ
ๆใช่
คิดว่าเรื่องนี้มันรุนแรงสำหรับเราไหม เพราะมันมันเหมือนแบบมันหลายวันติดกันเหมือนกันนะ
คือ คือรู้สึกว่ารุนแรงไหม ช่วงแรกค่ะทุกคน พอเกิดเรื่องอย่างเงี้ย มันรุนแรงมาก
อืม
มากๆค่ะ ไม่ตลกเลยค่ะ ไม่แบบ ไม่ ไม่ใช่เรื่อง
ไม่มองเป็นเรื่องขำ
ที่วันนี้มายิ้มได้ค่ะ
อืม
แต่พอเวลามันผ่านไปเราตกตะกอนแล้วเราก็ได้ปรึกษาได้คุยกับคนรอบข้าง แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีสติแล้ว เราเอาอารมณ์แยกเนาะ
ค่ะ
แล้วเรามาดูสติดูความจริง สิ่งที่ความจริงที่เราเป็นนะคะ แล้วเราก็ ก็เราก็เดินหน้าต่อไปได้นี่นา
อืม
อืม
อะไรคือความจริงมันเรารู้อยู่ในใจอะค่ะ ใช่ แล้วคนรอบข้างเรารู้นี่ว่าความจริงคืออะไร แค่นั้นก็คือจบแล้วค่ะใหม่ใหม่ก็ดี
ก็คือแสดงว่าถ้าแบบเป็นความคิดเห็นอะไรที่มันเกินเส้นของความจริงในอนาคตก็อาจจะมีพิจารณาอีกทีหนึ่งไหมเรื่องแบบฟ้องร้อง
คือใหม่ก็ได้ข้อมูลมาเยอะนะคะว่าการที่เหมือน <laughs> ใหม่มีเพื่อนแล้วคนรู้จักเยอะมากในวงการนะคะ ที่ฟ้องคอมเมนต์หรือฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ มันปรึกษาได้ ง่ายง่ายมากอะทุกคน
ได้ง่ายอ่ะเออแต่คือดาวิก็เก่งที่ยังไม่อยากฟ้อง
คือก็ยังไม่ดำเนินการอะไรค่ะ แต่เรียกว่าทุกๆคนรอบตัวหลังบ้านแล้วก็ทุกคนก็จะเก็บแคปมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็มีเก็บรวบรวม
ก็ถือว่า
เก็บไว้ก่อน
ข้อมูลไว้อยู่
เก็บไว้ก่อน
ก็ถือว่ามัน มันสามารถทำอะไรได้ ทุกอย่างมันสามารถทำได้อะค่ะ ถ้ามันล้ำเส้นเกินไป แต่ว่าคืออย่างหนึ่งคือใหม่ก็ควรจะมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ณวันนี้ยังไม่ทำอะไรค่ะ
สถิติที่เก็บสะสมไว้มีคนไหนที่ซ้ำๆเดิมๆชื่อเดิมๆหน้าเดิมๆบ้าง
สืบบางอย่างใหม่
ฉันชอบรอยยิ้ม
ต้องเจออย่างนี้ต้องเจอใช่ไหมแสดงว่ามี
มันก็คือที่จริงแล้วมันมันคืออย่างอย่างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้คำแนะนำว่าถ้าเราไปฟ้องเนี่ยมันจะใช้เวลานาน แล้วสิ่งที่เราเรียกร้องคือสมมติเงินอย่างเงี้ยเราเรียกร้องเงินหรือเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราไม่ได้เราไม่ได้ เขาก็ไม่มีเงินให้ มันได้แต่คำขอโทษ ช่อดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย บางทีบางทีมันก็เสียเวลาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องดูดูหลาย ๆ อย่างอะดูหลาย ๆ อย่างว่าถ้า ด่าแรงมากอย่างเช่นด่าครอบครัว ด่าไปถึงอนาคต ด่าคุณแม่ ด่าแบบ
กระทบชีวิต
อะไรที่มันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ความเป็นจริงอะนะคะ พวกที่ติแล้วไม่ก่อเนี่ย อันเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ แต่ณวันนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
ไม่อยากบอกอะไรกับคอนคอมเมนต์ที่เข้ามาก่อกวนเราบ้างอะค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
โอเคนะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แม่